ไม่รู้ยังไม่รู้ อะไร อะไร ก็เวลานี้ก็ มาตรการทุกอย่างก็เต็มที่อยู่แล้วนะ ทั้งด้านทหารตำรวจทั้งด้านกระทรวงมหาดไทย ไม่ว่าจะเรื่องของการเดินทางอะไรต่างๆก็พยายามที่จะให้เข้มงวดให้เจ้าหน้าที่ได้เข้มงวดในการเดินทางนะครับ รักษากฎระเบียบวินัยของการจราจรให้ดี นะครับ
รวมถึงเรื่องของการเฝ้าระวังโควิดด้วย
ก็คนระวังอยู่แล้วเรื่องโควิดนี่นะ ก็ต้อง ผมอยากบอกว่าให้ประชาชนต้องช่วยตัวเองด้วยนะครับต้องรักษาตัวเองด้วยต้อง ระยะห่างและ นะในการ ใช้แมส ล้างมือ นะครับอย่าให้เข้า พูดจากันก็หาให้ระยะห่าง นะครับ ก็ดู ตามกฎระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขที่ออกไปทุกอย่างนะครับต้องต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยนะครับ ครับก็ก็ เอาก็อวยพรไปแล้ว อวยพรไปแล้วนะ